เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานระดับแอดมิน คลิก ประชุมอบรมดูงาน คลิก สาขาที่เกี่ยวข้อง สาขาที่เกี่ยวข้อง คือ สาขาที่เกี่ยวข้องกับการไปอบรม เช่น อบรมเรื่องการเงินและบัญชี ให้ทำการเพิ่ม สาขาการเงินและบัญชี ด้านที่ได้รับ คือ ด้านที่เกี่ยวข้องกับการไปประชุมอบรมดูงาน เช่น การไปประชุมนี้ไปอบรมเรื่อง การเงินและบัญชี ด้านความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ลักษณะการไป คือ ลักษณะของการอบรมที่จะไป เช่น ขอไปเองผ่านการอนุมัติ หน่วยงานที่จัด คือ หน่วยงานที่ทำการจัดประชุม อบรม ดูงาน หากอยู่นอกเหนือจากที่ทำการตั้งค่าไว้ สามารถเพิ่มได้ที่หน้า ร้องขอของผู้ใช้ได้เช่นเดียวกัน สถานที่จัด คือ สถานที่ที่จะไปอบรม ประชุม ที่จะไปอบรม ประชุมดูงาน หากอยู่นอกเหนือจากที่ทำการตั้งค่าไว้ สามารถเพิ่มได้ที่หน้า ร้องขอของผู้ใช้เช่นเดียวกัน ตั้งค่าประเภทการไป คลิก ตั้งค่าประเภทการไป คือ ประเภทที่จะทำการไป อบรม ประชุม ดูงาน เพื่ออะไร เช่น เพื่อประชุมติดตามงาน รับนโยบาย ระดับการไป คือ ระดับของการไปประชุม เช่น ผู้บริหารระดับต้น
การนำความรู้ไปใช้ คือ เมื่อทำการไปอบรมดูงานมาแล้ว จะนำความรู้นี้ไปใช้แบบใด ประเภทเอกสาร ใช้สำหรับการตั้งค่าประเภทเอกสาร เปิดฟังก์ชันฟอร์ม ใช้สำหรับตั้งค่าฟอร์ม ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ที่หน้าโมดูลเช่นเดียวกัน
ผู้ใช้ทั่วไปทำการขอไปประชุมอบรมดูงาน เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้ทั่วไปที่จะทำการขอไปประชุมอบรมดูงาน คลิกประชุมอบรมดูงาน คลิกประชุมอบรมภายนอก คลิกเพิ่มการอบรม คลิกหนังสืออ้างอิง เพื่อเลือกหนังสือที่ต้องการอ้างอิง
ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน
เลือกหน่วยงานที่จัด หากไม่มีให้ทำการกรอกที่ช่อง และคลิกเพิ่ม เลือกระหว่างวันที่เพื่อเป็นวันเริ่มต้น เลือกถึงวันที่เพื่อเป็นวันสิ้นสุด เลือกประเภท เลือกวันเดินทาง เลือกถึงวันที่ที่เดินทาง เลือกลักษณะ เลือกพาหนะเดินทาง เลือกการเบิกเงิน ใส่หมายเหตุ เลือกหัวหน้าฝ่าย เลือกมอบหมายงานให้ หากได้รับอนุมัติโดยนายแพทย์ สสจ.ให้คลิกติ๊กถูก สำหรับหัวหน้างานทำการเห็นชอบการขอไปประชุมอบรมดูงาน เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์หัวหน้างาน คลิกปุ่มหัวหน้างาน คลิกแถบเมนู เห็นชอบประชุม อบรม ดูงาน คลิกตรวจสอบ คลิกรับเรื่อง สำหรับผู้อำนวยการทำการอนุมัติ คลิกปุ่มผู้อำนวยการ คลิกแถบเมนู อนุมัติการไปราชการ คลิกรายละเอียด คลิกอนุมัติ